สวัสดีครับ วันนี้จะ พามาชมไผ่ข้าวหลามทองนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ไผ่ข้าวหลามทองกอนี้นะครับ ทางสวนได้ทำการ บำรุงนะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ ค่อนข้างสวยนะครับ ซึ่ง สำหรับไผ่ข้าวหลามทองนะครับ ก็ยังไม่เคยขุดเง่านะครับ ไป ไปลงถุงชำเลยนะครับ ประมาณปลายเดือนกุมภานะครับ ปีหน้า ทางสวนก็จะทยอยนะครับ ขุดเง่านะครับ ไปลงถุงชำนะครับ ตอนนี้ก็เร่งใส่ปุ๋ยนะครับบำรุงนะครับ นี่ก็ได้หลายลำเลยนะครับ ถือว่าสวยนะครับ ลำเขาจะเป็นอ่าสีทองนะครับ สลับ เขียวนะครับ นี่จะเป็นลำใหม่นะครับ ลำใหม่ขึ้นมา สำหรับสายพันธุ์นี้นะครับ ราคา ยังค่อนข้างสูงนะครับ นี่ถ้า สำหรับพี่ๆท่านใด ที่เล่นไผ่นะครับ อยู่แล้วนะครับ ก็จะจะรู้นะครับว่า ไผ่ข้าวหลามทองนะครับ ค่อนข้างจะหายากนะครับ ครับพอเราใส่ปุ๋ยขี้วัวนมเสร็จนะครับ เราก็จะ นำฟางนะครับ คุมนะครับ คุม อีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อรักษาความชื้นนะครับ นะครับ ช่วงนี้ฝน นะครับ ฝนหลงฤดูนะครับ ช่วงนี้ เร่งทำการ บำรุงนะครับ ใส่ปุ๋ยนะครับ แล้วคุมฟางเพื่อเวลาพอฝนตกมาแล้วเนี่ย เขาก็จะได้กินเลยนะครับ แล้วก็ ฟางนี่ก็จะช่วยรักษาความชื้นไว้นะครับ นะครับลำใหม่แทงนะครับยอดสุดเลยนะครับ นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ไผ่ข้าวหลามทองก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจสวนธนภัทรสกลนครนะครับ หรือ ต้องการสั่งจองนะครับเพิ่งไปเดือนกุมภาพันธ์ ทางสวนก็จะเริ่มขุดเหง้านะครับ ไปไปลงถุงชำนะครับในว่าปีหน้านะครับ ก็สามารถ ติดต่อนะครับสั่งจองเข้ามาได้นะครับ หรือจะโทรศัพท์มาหมายเลขศูนย์ เก้า หนึ่งนะครับศูนย์ห้าหนึ่ง ห้าแปดสามเก้านะครับแอดไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์มาได้เลย อีกหนึ่งช่องทางนะครับที่จะติดตามทางสวนนะครับติดตามได้ทางช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ทางสวนก็มีข้อมูลข่าวสารอัปเดตความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดนะครับ พี่ๆสามารถเข้าไปกดติดตามกดแชร์ กดถูกใจให้ด้วยนะครับ